เพียงเท่านี้ครับเราก็จะสามารถเปิดประตูได้แล้วนี่เลย ประตูนี้แหละทุกคน ผมจะพาทุกคนไปเปิดประตู สิ่งแรกที่เราต้องมีเนี่ยเราต้องมีอันนี้ทุกคนเป็นเรดาร์ปลานะครับ เพราะว่าการที่เราจะเปิดประตูได้เนี่ย เราต้องมี item อันนี้ครับนี่เลยนะ ที่เป็นเหมือนอ่า artifact ต่างๆนะครับ คือต้องการทั้ง สี่ จุดผมเนี่ยไปฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าทุกคนอยากรู้ว่า artifact ทั้ง สี่ อันนี้หาได้จากไหน มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ให้เราทุกคนมาที่เกาะนี้เลยนะครับ เป็นป่าโบราณอันนี้เนี่ยมาถึงก็เจอเลยนะ คือถ้าทุกคนไม่เปิดเรดาร์ปลาเนี่ยก็จะไม่เห็นนะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็เลยจำเป็นมากๆเลยนะ เห็นไหมเราก็เปิดค้างไว้เลยนะครับ แล้วเราก็ตกเลย แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะ artifact แต่ละจุดเนี่ยเขาต้องไปจุดไหนนะครับ คือเขาก็มี สี่ จุดใช่ไหมให้ทุกคนมาดูที่คันโยกตรงนี้ครับเขาจะมีคันโยกตรงนี้แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ อันนี้เนี่ยเราก็ต้องเอา artifact มาใส่นะ แต่ผมเนี่ยลองมาใส่ให้ทุกคนดูนะอ่ะกดใส่เข้าไปเลย คันโยกก็จะทำงานแล้ว เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูทั้ง สี่ จุด แล้วก็เดี๋ยวใส่ artifact ไปด้วยเลยละกันนะครับสำหรับแต่ละจุดเนี่ยไม่ยากทุกคน เขาก็จะอยู่รอบๆเนี่ยครับรอบๆเกาะเลยนะ เราก็ขับไปตามเรื่อยๆเห็นไหมนี่ครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่สองเป็นไงง่ายไหมเดี๋ยวผมใส่ก่อน นี่ไปครับชิ้นที่สองเห็นไหมครับเขาก็จะขึ้นเลยสองทับสี่แต่บางอันนี้ก็อยู่ในซอยนะ แต่เราก็ขับวนรอบๆเกาะไปก่อนครับ หาไม่ยากครับสำหรับจุดตก artifact แล้วมาถึงจุดที่สามแล้วทุกคนก็จะเป็น area สีแดงนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าอีกจุดหนึ่งเนี่ยเขาจะอยู่ในซอกในซอยนะ ไม่น่าจะอยู่ตามเกาะทุกคน แต่ว่าเราก็ขับวนหาไปก่อน เห็นไหมอันนี้เรามาถึงสีเขียวใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเข้าไปในซอยครับทุกคน อันนี้คือจะเป็นหน้าเกาะนะ ผมก็จำไม่ได้หรอกครับ แต่เราก็ขับเรือไปเรื่อยๆทุกคนทั่วๆนะครับ เดี๋ยวก็เจอ อ่า อันนี้ใช่ไหมอืมไม่ใช่นะทุกคน นี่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 เจอแล้วซอยนี้ซอยนี้ อันนี้จะเป็นสำหรับชิ้นสุดท้ายละ นี่เลยเห็นไหมจะมีจุดนี้แหละที่ไม่ได้อยู่รอบๆเกาะนะครับ อ่ะใส่เข้าไป โอเคครับ เพียงเท่านี้ครับ เราก็จะสามารถเปิดประตูได้แล้วนี่เลย ประตูนี้แหละทุกคน อ่า นะครับ และข้างในเนี่ยก็จะมีพวกแบบปลาหายากแล้วก็จะเป็นเบ็ดนะทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่า เอาจริงแล้วเกมนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้หาข้อมูลอะไรมากมายนะไหนเรามาดูซิว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะ โอ้โห มีมินิเกมให้นิดหน่อยนะ อันนี้นะครับ ก็สบายๆครับ ระดับพวกเราปลากลัวมาทั้งชีวิต โอเค ชิวๆเลยเนี่ย มียากกว่านี้หรือเปล่า อ่ะฮะดูเหมือนว่าจะมีคนมาตกปลาด้วยนะครับหนึ่งคนและนี่เลยนะครับการที่เราเข้ามานี้เนี่ยเรามาเพื่อเบ็ดอันนี้เลยเอาจริงผมก็ไม่รู้ว่าเบ็ดเขาอ่านว่าอะไรนะ L element อ่านไม่ออกสิ่งที่เขาจะให้เราทำเนี่ยก็คือทุกคนรู้หรือยังร้านกาวิปช็อปมีผึ้งดิสโก้ขายด้วยและก็ combo butterfly เรายังมีเติม Robux รวดเร็วปลอดภัยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากจะเติมแบบไหนให้มาที่สินค้าทั้งหมดและคลิกเข้าไปเลยคิดถึงการเติมให้คิดถึงกาวิปช็อปอันดับแรกเนี่ยเราต้องมีเบ็ดอันนี้ก่อนซึ่งเนี่ยผมได้สอนทุกคนทำแล้วนะสำหรับเบ็ดนี้ครับต้องไปตามคลิปเก่าๆผมนะถ้าใครทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้แล้วหนึ่ง quest นะครับแล้วก็สำหรับ quest ที่สองนะครับให้ตกปลา secret นะครับแต่ว่าต้องอยู่ในป่านะทุกคนก็คือเราอาจจะต้องขึ้นไปข้างบนนะครับตรงที่เราใช้ตกอ่า artifact อะนะแล้วก็นี่ก็เป็นเหมือนกันทุกคนปลา secret ซึ่งตกใน temple ไม่ใช่จุดนี้นะทุกคนและอันที่สามนี่คืออะไร quest นี้นะครับเหมือนจะต้องใช้หินอะไรหรือเปล่านะป้าเดี๋ยวผมไปหาปลา secret ก่อนนะครับอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ยากที่สุดนะอาจจะต้องไป เอ เอฟ เค กันเหมือนเดิมนะเพราะว่า map นี้เนี่ยไม่มีอะไรมากทุกคนเพียงแค่เปิด auto แล้วก็ตกไปเรื่อยๆเลยอ่ะตอนนี้เรามาถึงแล้ว ตกมุมนี้เลยดีไหมตรงนี้ก็ได้นะทุกคนคือเราเนี่ยจะตกตรงไหนก็ได้ขอแค่ให้อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับเห็นไหม และซึ่งปลา secret แต่ผมไม่รู้นะว่าเขาต้องการ secret ตัวไหนนะครับมีสองตัวนะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาเข้าห้องนี้ก่อนทุกคนห้องที่เราใช้ artifact ในการปลดล็อกนะครับอันนั้นนะเป็นห้องไว้สำหรับดู quest นะอันนี้เป็นสำหรับเอ่อ quest ที่สามก็คือให้เราหาปลา secret อุ้ยเดี๋ยวนะทำไมเขามีทางแยกซ้ายขวาด้วยเดี๋ยวนะผมเข้าไปดูอันนี้ก่อนนะอันนี้คืออะไรอ่ะเบ็ดไม้ไผ่สิบสองล้านเลยโอ้โหหมดสิทธิ์ครับไม่ได้ฟาร์มเงินไว้แล้วเรามาดูห้องทางซ้ายบ้างดีกว่าอ่าอันนี้อาจจะเป็นเหยื่อสี่ล้านโอ้โหลืมดูราคามีเหยื่อใหม่ครับก็คือเป็น bubble ของเรานั่นเองห้องนี้ยังไม่มาทุกคนนะครับอันนี้ต้องรอไปก่อนรออัปเดตเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู quest ที่สี่ก่อนก็คือ quest สุดท้ายนะที่ต้องให้หาหินน่ะคือเราเนี่ยจะต้องใช้ปลา secret นะครับสามตัวในการที่เราจะแลกหิน enchant เป็นหิน enchant ขั้นสูงนะนี่ครับเราก็เดินขึ้นมาเลยนะตรงนี้เห็นไหมประตูทางเข้านะครับในวัดอ่ะนี่เราจะเจอนี่เลยนะครับศาสตราจารย์ดับเบิลดอไม่ใช่หรอกนะครับตะลุงนะตะลุงเฝ้าวัดนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะตัวนี้แล้วกันมา ขอเอานี้ออกแล้วกันเอาปูออกด้วยนะเดี๋ยวผมเก็บวาฬมาสักตัวแล้วกันผมชอบวาฬครับครับแล้วก็ทำการถือปลา secret นะทุกคนย้ำว่าต้อง secret นะครับแล้วเราก็กดคุยไปเลยนะครับแล้วก็กดนี่เลย process ออกมานะทุกคน process ไปเรื่อยๆนะครับไปครับนี่เห็นไหมเราก็จะได้หินใหม่มาทุกคนนะครับมาที่ item แล้วเลื่อนลงนี่ครับอันนี้เป็นหินใหม่ secret เพราะฉะนั้นเราต้องการถึงสามหินใช้ปลา secret แลกไปให้หมดเลยแล้วกันนะโอ้เสียดายมากแต่โชคดีอย่างน้อยยังโชคดีที่ผมแบบมีสามตัวพอดีไปลาก่อนคุณปู process ไหมหมดเดี๋ยวเราก็ต้องหาปลา secret อีกนะทุกคนเดี๋ยวเราลองมาใช้ดูสักนิดนึงดีไหมมาหนึ่งเม็ด ดูซิว่าจะมี enchant อะไรเจ๋งๆไหมแต่แน่นอนแหละเจ๋งกว่า enchant ธรรมดา โอ้โห บวก luck หกสิบตอนกลางคืนอะ อืม ตอนนี้ก็ตอนกลางคืนนะทุกคน คือเขาเป็น enchant แบบแถวที่สองโอ้อย่างนี้ก็รวมเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยปะเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูค่า status ของผมหน่อย มาครับ เปิดขึ้นมาตอนนี้ luck อยู่ที่พันสองก็ไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะ ถ้าเราได้เบ็ดใหม่มาค่า luck ก็บวกเป็นพันแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราไปต่อไหมอืม หรือเอาไว้ก่อนดี ไม่ไม่ไม่เราต่อเลย เฮ้ย หรือเราเก็บไว้อันใหม่ เก็บไว้เบ็ดใหม่ แต่ผมว่าเราจัดเลยดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆละขออีกเม็ดหนึ่งนะครับ ขออีกเม็ดหนึ่งเลยไป let's go ขอได้ เท่ๆเก่งๆ นี่เลยโอกาสติด โอ้โห mutation ในใจก็อยากจะซูมอีกอ่ะทุกคน โอ้งี้ luck เราหายเลยปะขออนุญาตเช็คดูนะครับ โอ้หายเลย หายไปสี่สิบอืมอ่ะสุดท้ายเลย ให้มันหมดหมดกันไปเลย ให้จบจบกันไปเลยหนึ่งสองสาม ขอดีๆ ขั้นสองไปเลย โอ้โห ขั้นสองจริง แต่ว่า ซ้ำมาเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรทุกคน ก็คือปลาจะมีโอกาสการกลายพันธุ์มากขึ้นนะครับสำหรับ enchant นี้ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากการหาปลา secret ตรงนี้แล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ ก็ลองดูครับ หลังจากที่ผมเนี่ย เอ เอฟ เค ไปนะทุกคนก็ตอนนี้เลเวล สี่ร้อยยี่สิบ ปรากฏว่าไม่ได้ secret เลยสักตัวทุกคนแต่ว่า quest ที่ให้หาหินเนี่ยของเราเสร็จแล้วนะครับ ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่ผมไปทำให้ดูนะแต่ก็นะทุกคนปลา secret เกมนี้เนี่ยคือแบบต้องใช้ดวงทุกคนต้องใช้เวลานานมาก ก็เป็นประมาณนี้ทุกคนสำหรับวิธีการได้เบ็ดอันนี้นะ ก็คือเดี๋ยวมาทวนนิดนึงนะครับสำหรับ quest อันดับแรกครับให้เราหาเบ็ดเบ็ดสีเขียวเบ็ดนี้ก็ต้องไปทำมาเหมือนกันทุกคนก็ใช้เวลาเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีเป็นหาปลา secret ทั้งสองตัวก็คือเป็นในวัดนะครับ ทุกคนกับข้างหน้าป่าเลยนะเดี๋ยวพาไปดูนิดนึงทุกคนสำหรับ quest ที่สองก็คือตรงนี้นะ ตรงป่านะครับ เราก็ตกเลย แล้วก็ quest ที่สามเนี่ย เราก็แค่ต้องไปตกในนี่ครับทุกคนเหมือนพีระมิดตรงนี้นะในวัดตรงนี้ในถ้ำนะครับ เพียงแค่นี้ครับเราก็จะได้เบ็ดสุดโหดแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกเท่าไหร่นะทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ